สวัสดีครับ สายคอบอลสายชอบแทงบอลนะครับผมอ่าเห็นหลายท่านถามมาว่าคู่ลีดยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลไปทางไหนดีนะครับ คู่นี้ไปง่ายๆนะครับผมไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับอ่าไม่มีเสียใจแน่นอนนะครับอ่าคู่นี้ลิเวอร์พูลนะครับผมชนะแน่นอนนะครับอ่าสกอร์ที่คาดนะครับผมนะ สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูล ยิงลีด สามหนึ่ง ครับ อ่าไปคู่ต่อไปได้เลยนะครับ คู่มาดริดนะครับอ่ากับเซลตาบิโก้นะครับอ่าก็มีหลายๆคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้ยิ่งง่ายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น head to head ให้ดูนะครับอ่าคู่นี้ง่ายๆเลยนะครับผมโอ้โห head to head นี่มาดริดชัวร์ๆนะครับผมยังไงก็มาดริดคู่นี้ผมให้ไปที่มาดริดชนะเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้สกอร์ที่คาดอยู่ที่ สามศูนย์ ครับ อ่าสำหรับสายสูงต่ำด้วยนะครับผมเล่นได้นะครับอ่าคู่นี้นะ อ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย